สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆครับอยู่ที่ชลบุรีที่เก่าที่เดิมครับหมองจอดรถจอดล่า ของทีมงานคนวอยวงแสงทองฟินแลนด์ครับผม นี่ครับ พร้อมที่จะออกเดินทางสู่ รามอินทรา 80แล้วครับเด้อครับเด้อมาแรกนะครับ ตอนนี้ทีมงาน บางส่วนมาจากอุบลราชธานีกำลังขับรถมานะครับเนาะมาจะเสาร์พนะฮอดกับประมาณ นี่ละ 3-4 ทุ่มเนี่ยครับฮอดกะสิ พร้อมออกเดินทางสู่รามอินทรา 80นะครับเนาะ กับ ที่ทำการแสดงวงแสงทองฟินแลนด์ค่ำคืนพรุ่งนี้ครับเนาะครับเนาะ เมื่ออื่นนะครับสิได้มีการมีงานนะครับหลังจากหยุดมา5 วันครับเต็มๆครับนอน อย่างเดียวครับนอนกินนะครับแล้วก็ว่างก็ไปหารับจ็อบพ่อได้ค่ากับข้าวค่าอาหารกันครับนะครับ ทีมงานเราก็นอน อยู่ใต้รถแน่ใต้ร่มไม้แน่ครับนี่ครับ เพื่อรอการรองาน จนฮอดมือสิออกงานแล้วก็คือพรุ่งนี้ครับงาน วันที่25 26ครับ2 วัน ทีมงานเราก็นอนพักผ่อนเต็มที่แล้วครับพร้อมที่จะออกงานนะครับ แล้วก็พนักงานกะเหลือหน่อยลงทุกที่ทุกที่ครับย้อนว่างานมันห่างเนาะครับเนาะ คนงานก็หายแน่ ได้อยู่7-8 คนก็เหลือเท่าไรก็สู้ไปที่เก่าแล้วครับ เฮ็ดจังไดได้เนาะครับเนาะงานมันห่างทีมงานก็ต้อง บางคนก็ไปหน่วยอื่นนะครับเพราะว่าหน่วยทางอื่นเขามีงานมีการกันเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังครับ ผู้ ก็ยามบ่มีงานก็ให้เขาไปหาเงินหาทองนะครับทุกคนต้องมีภาระ หน้าที่ของแต่ละคน ต้องใส่เงินใส่ทอง ครับผม นะครับพอๆกันนะครับเด้อทาง รามอินทรา 80บ่ครับโอ้ยบ่เคยไปลงจักเทื่อเลยครับรามอินทรา 80ครับครั้งแรกแขกหมานของทีมงานแสงทองฟินแลนด์ กับทีมงานคอนวอยแสงทองฟินแลนด์ครับจะไปลงที่ รามอินทรา 80นะครับ FC ทุกท่านครับอย่าลืมนะครับเด้อมื้ออื่นครับพอๆกัน1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปครับผมนะครับรามอินทราหลังจากนั้นวันที่6ก็คืออยู่ที่ ไอ้ ลาดพร้าว101ครับ นี่ครับบนทีมงานเขานอน อยู่ศอกอยู่มุม เขามาถามซื้อยางบ่
แม่น
โอ้ยบ่ นี่ครับย้อนอยู่ใต้เวทีอยู่ใต้ รถเวทีเนี่ยอยู่ศอกมุมเนี่ยกินข้าวกินน้ำกินปูปลานะบ่ทีมงานเฮา ทีมงานเฮาก็บ่ทันกินข้าวครับเพราะว่าก็กินมื้ออดมื้อบ่เพราะว่าประหยัดเงินเพราะว่างานบ่มี กินบ่กินหลายกันเลยครับเพราะว่า บ่มีงาน กินแล้วก็นอน นอนอาจารย์รถดีออนทัวร์ชาแนลครับ วันที่25 26ครับ2 วันนะครับวันที่27ก็คงสิกลับอุบลราชธานีผมก็คงสิกลับแหละครับ ต้องกลับไปเบิ่งบ้านเบิ่งซองนะครับ อยู่นี่ก็หลาย อาทิตย์ละ ก็ต้องกลับบ้านเนี่ยครับเพราะว่า เดือนหน้าก็สิมีโครงการไปทั้งจังหวัดอื่นนะครับเด้อมีเห็นคิวงานนะ จังหวัดอื่นก็มีแล้วครับเรื่องงาน คนน่ะจังพอกันเนาะครับเนาะ หมองใด ไปลงหมองใดก็สิแจ้งข่าวตลอดครับถ่ายลง YouTube ตลอดครับก่อนสิไปการไปงานครับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผม พอๆกันกับมืออื่น FC ทุกท่านรอชมครับรามอินทรา80ครับแสงทองฟินแลนด์ พร้อมทำการแสดงพรุ่งนี้25 26อยู่ ลาดพร้าว101แล้วครับเด้อหลังจากนั้น27 28 29พักผ่อนโอ้29บ่มีแล้วครับเนาะ มาถึงที่2ที่3ก็ได้ข่าวว่าอยู่ วัดอิน วัดอินทางใดล่ะครับ สงสัยเวทีบ่ได้ไปหรอกเวทีไปวันที่5ที่6พุ่นล่ะครับเนาะครับเนาะพอกันอีกก็ หลังจาก25 26แล้วก็พออีกอาทิตย์หนึงพอกันครับผม ก็พักผ่อนอยู่บ้านพุ่นน่ะอยู่บนราชธานี บางส่วนก็สิอยู่นี่แหละครับจอดรถไว้นี่ก็3คันคือเก่าให้ทีมงานอยู่นี่จัก2-3คนก็พอแล้วครับ เฝ้ารถเฝ้าลาอยู่นี่เนาะครับเนาะ จังได้ก็พอกันนะครับเด้อ FC ทั้งรามอินทราพบกันพรุ่งนี้ นะครับตอนนี้ก็สิพาทีมงานเก็บข่าวของเตรียม ของครับเดินทางมุ่งสู่ รามอินทรา80เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ